สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราก็เข้าสวนมาดูบอนสีที่เราเลี้ยงเอาไว้ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงยามเย็นๆค่ะ พายุฝนกำลังมาเลยค่ะ ลมก็ค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยค่ะ วันนี้เราก็ไม่ลืมที่จะนำความสวยของบอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์มาฝากกันค่ะ ค่ะ แล้วสำหรับใครที่กำลังมองหาบอนสีที่ราคาย่อมเยาค่ะ แล้วก็ปลูกง่ายดูแลง่าย แตกหน่อแตกพุ่มเก่งค่ะ เราก็แนะนำให้เลี้ยงบอนสีชนิดนี้เลยค่ะ บอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะ น้องเขาก็จะเป็นบอนสีที่มีราคาย่อมเยาค่ะ จากกระถางเล็กๆค่ะที่เราเคยเลี้ยงกระถางละสี่นิ้วค่ะ ผ่านไปไม่กี่เดือนเองค่ะ น้องก็แตกกอแตกพุ่มเก่งมากๆเลยค่ะ ถึงแม้จะเป็นบอนสีที่มีราคาไม่แพงค่ะ แต่ดูความสวยเขาค่ะ ความสวยเขาเราก็ให้เต็มร้อยเลยค่ะ เพราะเขาเป็นบอนสีที่ดูแลง่ายมากจริงๆเลยค่ะทุกคน เส้นกระดูกใบของน้องก็จะให้ความสวยที่คมชัดเลยค่ะ เส้นกระดูกใบสีชมพูค่ะ พื้นใบสีเขียว ประด้วยลายจุดสีเขียวอ่อนเล็กๆกระจายอยู่ทั่วใบค่ะ ก้านใบของน้องก็มีสีน้ำตาลค่ะ กระถางนี้ถ้าเราจะนำแยกไปปลูก เราก็สามารถที่จะแยกไปปลูกได้หลายๆต้นเลยค่ะ นี่ก็เป็นบอนสีอีกหนึ่งสายพันธุ์ค่ะ ที่เลี้ยงง่ายดูแลง่ายค่ะ แล้วก็แตกพุ่มเก่งมากๆเลยค่ะ น้องก็แตกพุ่มเก่งมากๆเลยค่ะ ถ้าเปรียบเทียบกับบอนสีที่มีราคาค่ะ บอนสีที่มีราคาก็ครั้งก็จะแตกพุ่มยากกว่าบอนสีที่มีราคาถูกค่ะทุกคนความสวยเขาจะคล้ายคลึงกับลูกไม้ป่าก้านดำเลยค่ะ ดูใกล้ๆก็จะมีความคล้ายคลึงกันมากเลยค่ะ เส้นกระดูกใบของน้องก็มีสีชมพูเหมือนกันเลยค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นการแนะนำการปลูกบอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์ให้ได้รับชมกันค่ะ